การรื้อถอนโพงพางกว่า 150 ปากในพื้นที่ทะเลสาบสงขลายังไม่มีความคืบหน้านะคะ โดยในสัปดาห์หน้าค่ะตำรวจภูธรเมืองสงขลาเตรียมที่จะสรุปสำนวนคดีส่งให้กับปปช.เป็นการร้องเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลารวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตรา 157 ไม่รื้อถอนโพงพางค่ะ ขณะที่ภาคประชาชนระบุว่าหากจะมีการดำเนินคดีกับคนที่ใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมาย ต้องมีมาตรการป้องกันการชุมนุมประท้วงก่อน จนถึงขณะนี้การรื้อถอนโพงพางในทะเลสาบสงขลายังไม่สามารถทำได้ค่ะ และทางจังหวัดสงขลาก็ยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจนในการรื้อถอน โดยอ้างถึงความกังวลเรื่องของการชุมนุมประท้วงของชาวประมงที่ใช้เครื่องมือโพงพาง ซึ่งเครือข่ายภาคประชาชนในจังหวัดสงขลามองว่า แม้จะมีความพยายามในการแก้ปัญหามาก่อนหน้านี้ ทั้งการมอบที่ดินทำกินและการจ่ายเงินเยียวยา รวมถึงการสนับสนุนจากภาคเอกชนแต่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน ดังนั้นถ้ารัฐจะบังคับใช้กฎหมายก็ต้องมีมาตรการป้องกันการชุมนุมประท้วงไม่ให้เกิดขึ้น
มีข้อตกลงที่แน่นอนต้องรื้อทั้งหมด สมมติว่ารัฐจะจ่าย ให้กับครอบครัวที่ทำประมงอันนี้ก็เข้าใจนะสมมติว่าเดือนละหมื่น เดือนละหมื่นนี่ครอบครัวละ6 เดือนต่อครอบครัวแค่60,000เองใช่ไหมแล้วภายใน6 เดือนเนี่ยคุณต้องหยุดหมดเลยนะแล้วก็มีหมื่นนี้และหลังจากนั้นเนี่ยถ้าการที่มาผู้ว่าประมงจังหวัดที่มาเนี่ย จัดการเด็ดขาดตามกฎหมายวันนี้ถ้าจัดการตามกฎหมายพรุ่งนี้เนี่ย รัฐต้องตอบโจทย์ว่าจะแก้ปัญหาการชุมนุมประท้วงได้ยังไงถ้ายังตอบโจทย์นี้ไม่ได้นะ ก็จะคลาคสัง
ส่วนกรณีนายสมโภช โชติชูช่วงอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นตัวแทนชาวสงขลาแจ้งความเอาผิดกับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลารวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในมาตรา 157 ในความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งขณะนี้ตำรวจภูธรเมืองสงขลาได้รวบรวมพยานหลักฐานและเตรียมสรุปสำนวนคดีภายในสัปดาห์นี้จากนั้นจะส่งเรื่องให้กับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อดำเนินการต่อไป